สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้ว ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ ไม่ควรพลาดเป็นอันขาดนะครับเพราะว่า ผมจะมา ตามหาเหรียญหรือว่ามาประกาศรับซื้อเหรียญ ชนิดราคาหนึ่งบาท ในสมัยรัชกาลที่เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ให้ราคาแพงเหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ เพราะว่าเหรียญหนึ่งบาท ปีพศนี้มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหานะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอก็คือทางด้านหน้าของเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับเป็นภาพรวมแบบที่ยังไม่มีราคานะครับแล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้น ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่แบบที่มีราคาเป็นแบบไหนแบบไม่มีราคาเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะได้อธิบายไปนะครับมีจุดดูนะครับ มาชมทางด้านหน้าของเหรียญแบบที่มีราคาแพง นะครับ ให้ดูสระอิ ตรงคำว่าภูมินะครับ สระอิที่อยู่ ข้างบนมอม้านะครับตรงคำว่าภูมินะครับ จะชิดติดกับขอบเหรียญด้านในเลยนะครับ ถ้าแบบหาง่ายนั้น จะห่างนะครับ และให้ดูคำว่าเดทนะครับ ให้ดูหางของตัวชอช้างนะครับ จะใกล้ ขอบเหรียญด้านในเป็นพิเศษนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคานั้นจะห่างมากเลยนะครับ และให้ดูคำว่ารัฐนะครับ หางของตัวไม้หันอากาศนะครับจะชิดติดกับวงขอบเหรียญด้านในเลยนะครับ ถ้าแบบปกติหาง่ายไม่มีราคานั้นจะห่างนะครับ และหางของตัวชอช้างนะครับ ก็จะใกล้กับขอบด้านในของเหรียญเป็นพิเศษอีกเช่นกันนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคาจะห่างกว่านี้เยอะเลยนะครับ ให้สังเกตลูกศรสีเขียวแต่ละตำแหน่งที่ผมชี้ให้ดูนะครับแล้วก็ดูภาพประกอบเป็นหลักด้วยนะครับ แบบราคาแพงด้านหลังของเหรียญนะครับ ให้สังเกตข้อความคำว่าประเทศไทยนะครับ และพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ให้ดูตัวอักษรตัวแรกทั้งสองประโยคนะครับบรรทัดบนและบรรทัดล่างนะครับ ก็คือตัวปอปาและตัวพอพานนะครับ จะอยู่ไม่ตรงกันนะครับ หัวของตัวพอพานจะอยู่ระหว่างช่องว่างของฐาน ตัวปอปาและตัวรอเรือนะครับ สังเกตตามลูกศรเลยนะครับตามผมบรรยายเลยครับ ส่วนตัวอักษรด้านหลังสุดนะครับตัวยอยักษ์ และเลขห้าไทย ก็จะไม่ตรงกันนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคานั้น จะอยู่แนวเดียวกันเลยนะครับทั้งสองบรรทัดนะครับ เห็นไหมครับ และให้ดูหางของยอยักษ์ นะครับ หางของยอยักษ์นั้นจะชิดติดกับ ขอบเหรียญด้านในเลยนะครับ ชิดเลยนะครับและให้สังเกตตัวทอทหาร นะครับ ตรงคำว่าบาทนะครับจะมีทอทหารตัวสุดท้ายอยู่นะครับ ฐานของตัวทอทหารนั้นจะห่างจากช่อฟ้าที่ยื่นออกมาจากหลังคาวัดนะครับ จะห่างนะครับถ้าแบบไม่มีราคานั้นจะเกือบชิดเลยนะครับ ถ้าแบบเหรียญทั่วไปหาง่าย จะชิดเลยนะครับ และให้สังเกตเส้นสีเขียวที่ผมวง ไว้นะครับ แบบราคาแพงนั้นนะครับหัวของเลขหนึ่ง อาราบิก นะครับจะเข้าไปใกล้กับช่อฟ้าที่ยื่นออกมา จากตัวเจดีย์เลยนะครับ จะเข้าไปใกล้เลยนะครับถ้าแบบทั่วไปหาง่ายไม่มีราคานั้นจะห่างมากเลยนะครับก็สังเกตตามภาพที่ผมได้ขึ้นประกอบ เพื่อการบรรยายให้เข้าใจง่ายเลยนะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาแพงที่ผมบรรยายไปถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพ ของเหรียญตามลำดับนะครับ มีอยากจะขาย ไอ ดี ไลน์ อยู่ที่ชื่อคลิปด้านล่างแล้วนะครับ